เจ็ดนิสัยลดอายุตัวเอง เสี่ยงที่จะทำให้คุณเป็นโรคหัวใจในอนาคต ถ้าคุณไม่รีบสำรวจเจ็ดนิสัยนี้ของคุณนะ โอ้โห ความเสี่ยงมหาศาล แล้วใครก็ตามที่มี คนใกล้ตัวที่เคยมีอาการของโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง แล้วคุณไม่อยากเป็นเลย ต้องทำยังไงดี หมอเฟิร์นบอกได้เลยถ้าคุณกลับไปสำรวจตัวเอง แล้วไปแก้ไขตอนเนี้ยยังทันนะคุณ แค่ไปสำรวจแล้วก็โอเค ฉันมีนิสัย หนึ่งในเจ็ดหรือว่ามากกว่า สาม สี่ ห้า ข้อเงี้ย เปลี่ยนตอนนี้ทันเสมอ เพราะว่าอนาคตไม่ได้กำหนดตายตัว แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแน่นอน รู้เลยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้น ไม่ใช่เราไม่ต้องเป็นหมอดู แต่เราก็ทำนายพยากรณ์โรคของตัวเองได้ วันนี้นี้ถ้าคุณฟังจบนะ ประโยชน์มหาศาลแล้ว ถ้า ชอบความรู้ในวันนี้คุณก็แชร์แบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆคุณรู้ด้วย ก็จะทำให้คุณเนี่ย อายุยืนอยู่กับเพื่อน เพื่อนก็อายุยืน แชร์ให้เพื่อนฟังเนาะ แชร์ให้คนในครอบครัวฟังก็อายุยืนแข็งแรงไปด้วยกันเนาะ ภาพเสียงชัดช่วยเช็คนิดนึงแล้วก็พิมพ์ว่าชัดมาก็ได้ ฟังจากที่ไหนก็พิมพ์บอกหมอเฟิร์นก็ได้ เผื่อหมอเฟิร์นไปเที่ยวประเทศนั้นจังหวัดนั้นเนาะ ข้อหนึ่งเลยแล้วกัน นิสัยที่ มันไปลดอายุคุณ แล้วยังแถมโรคร้ายหลายๆโรคมาเนี่ย ไม่ใช่แค่โรคหัวใจนะ นิสัยแรกก็คือ นิสัย เชื่อฉลาก คืออ่านฉลากเนี่ยดีนะ แต่อ่านแล้วต้องใช้วิจารณญาณ คิดวิเคราะห์นิดนึงว่ามันจริงหรือเปล่านะที่เขาเขียนเข้ามาในฉลากเนี่ย เขาไม่ได้โกหกคุณหรอก หมอเฟิร์นไม่ได้บอกว่าเขาเขาหลอกคุณนะ ไม่ใช่ เขาแค่พูดไม่หมดนะ ใช้คำว่าพูดไม่หมด เพราะว่าอะไร เขาก็จะพูดข้อดี เขาอาจจะบอกประโยชน์บางอย่างของสินค้านั้นๆ แต่ไม่ได้พูดข้อเสียที่มันมากับบาง บางส่วนประกอบที่เขาใส่เข้าไป อ่ะ ใช้คำแบบนี้แค่พูดไม่หมดเท่านั้นเอง ดังนั้นเราเลยเป็นผู้บริโภคเนี่ยต้องมีความรู้ เราถึง จะ มีช้อยในการเลือกให้ตัวเองได้มากขึ้น เลือก แล้วรู้ทัน เจ้าของรู้ทันอะไรนะ แบรนด์ต่างๆมากขึ้นเนาะ ถ้าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแน่นอน สุขภาพคุณภาพชีวิตทุกอย่างก็ต้องดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่าง อาหารที่เหมือนจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะ แต่ก่อนคือบอกว่าตอนเช้ากินซีเรียลกับนมสิ คุณรู้ไหมซีเรียลเนี่ย คาร์โบไฮเดรตสูงมาก น้ำตาลสูงมาก แล้วเขาเขียนแบบว่าอาหารเพื่อสุขภาพแบบลดน้ำเขียนแค่แบบว่า สมมติว่าสินค้าชนิดนั้นน่ะลดน้ำตาลลง หรือว่าไม่ใส่น้ำตาลใช้น้ำน้ำความหวาน สารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลเป็นทางเลือกเนาะ ก็เขียนว่าเพื่อสุขภาพแล้วอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ แต่ไอตัวมันเองเนี่ยยังทำร้ายสุขภาพอยู่ หรือขนมปังบางยี่ห้อ ที่ใช้เนยเทียมในการทำขนมปังขึ้นมาเนาะ มีส่วนผสมของเนยเทียมมาการีน แต่เขียนบอกประโยชน์ของวิตามิน แร่ธาตุที่คุณจะได้รับ แต่ไม่ได้บอกเลยว่าเนยเทียมเนี่ยมันมีโทษยังไง ถ้ากินติดต่อกันมัน มันจะไปเพิ่มไขมัน เสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตัน หลอดเลือดตีบแตกตันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเขาก็พูดแต่ข้อดีในสิ่งที่เขามี ส่วนข้อเสียเขาก็ไม่ได้พูดให้คุณฟังดังนั้น เราจึงต้อง ไม่เชื่อฉลากซะเสมอไป เราต้องมีความรู้ในการเลือกซื้อของทุกชนิด อ่า ขอบคุณค่ะ วันนี้มาในลุคหวานๆนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ต้องอยากให้หมอเฟิร์นหวานๆ หรือว่าอยากให้หมอเฟิร์น ยังไงก็พิมพ์มาได้ขอบคุณมากๆ อ่ะ และหรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่หมอเฟิร์นกินนะ ก็คือน้ำมันพืช น้ำมัน น้ำมันพืชส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นน้ำมันพืชที่ คุณเอามาทำกับข้าวเนาะ ทอดอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะใส่ สารเคมีที่ชื่อว่าไฮโดรเจน หรือว่าถ้าไปดูที่ฉลากเขาจะเขียนว่า hydrogenate เนาะ ถ้าคุณไปสังเกตตัวนี้แหละ เป็นตัวที่อันตรายต่อสุขภาพ หัวใจของคุณ สุขภาพสมองด้วย เขาใส่สารเคมีบางอย่างเพื่อยืดอายุสินค้า แต่ลดอายุคุณ คุณว่ามันคุ้มไหมอะ อ่ะ ใคร ใครว่าไม่คุ้มพิมพ์ไม่คุ้มมา ใครว่าคุ้มก็ไม่ต้องพิมพ์มาเนาะ อ่ะ ฝากไว้ให้คิดว่าแต่ละตัวเนี่ย แน่นอนมันเป็นประโยชน์กับสินค้าที่สามารถให้อายุอยู่ยืดอายุให้อยู่นานขึ้น ให้ขายได้นานขึ้นเพิ่ม แล้วก็ให้คนไปสต็อก ไม่ต้องแบบเสียกันบ่อยๆเนาะ ก็ยืดอายุสินค้า แต่ลดอายุคุณน่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าคุ้มไหม ให้คุณตัดสินใจเองแล้วกัน อ่ะ ยกตัวอย่างถ้าน้ำมันส่วนใหญ่มันจะเป็นซะแบบนั้น แต่ถ้าคุณจะกินน้ำมันจริงๆแล้วให้มันได้ประโยชน์ ตัวอย่างว่า ให้มันไม่มีอะไรนะไฮโดรเจน ก็เนี่ยอย่างที่หมอเฟิร์นกินก็เป็นน้ำมันเมล็ดแฟกสกัดเย็นเนาะ คุณก็ดูที่ฉลากตรงนี้ได้เลย เขาก็จะเขียนบอกอย่างอันเนี้ย ส่วนผสม ingredient เขาก็บอกว่า organic flaxseed oil แค่นั้น สารกันเสียกันบูดไม่ใส่ อ่ะ แล้ว เป็นน้ำมันที่สกัดเย็นไม่ได้ไปผ่านกระบวนการใดๆมาทั้งสิ้น เหมือนไม่เหมือนกับน้ำมันที่ขายตามทั่วไปเนาะ อันนี้ก็ถ้ากินก็จะให้กินแบบนี้เป็นเลือกให้เป็นน้ำมันสกัดเย็นที่ unprocessed เขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ถ้าที่มันผ่านกระบวนการเยอะๆ เขาก็จะเป็น processed oil ทั้งหลายแหล่นั่นแหละ อันนี้คุณก็ต้อง ไม่เชื่อทุกอย่างที่ฉลากบอกเนาะ ข้อนี้ง่ายมากๆ ใคร get พิมพ์ get มา อ่ะ เดี๋ยวไปข้อสองเลยละกัน ข้อที่สอง มีนิสัย กลัวแดด อันนี้หมอเฟิร์นเข้าใจนะ เพราะว่าหลายคนกลัวแดดเข้าใจมากๆ เพราะว่าแดดเนี่ยเป็นหนึ่งใน สาเหตุหลักๆที่ทำให้คนแก่ไวเลย เพราะว่าแดดมันมาพร้อมกับ ยู วี มันมาพร้อมกับอนุมูลอิสระที่ทำร้ายผิว ทำให้ผิวสีคล้ำ ทำให้ผิวแห้งเหี่ยว มีริ้วรอยเยอะแยะมากมาย แต่ คุณยังสามารถตากแดดได้นะ คุณยังโดนแดดได้ในช่วงเวลาที่แดดอ่อนๆอย่างเช้าหรือเย็นก็ได้ เพราะว่าในแดดเนี่ย เขายังให้ประโยชน์กับร่างกายเราอยู่ก็คือวิตามินดี ถ้าคุณกลัวไม่กล้าไม่อยากออกแดดขนาดนั้นอ่ะ เสริมวิตามินดีหน่อยไหม ถ้าต้องกลัวขนาดนั้นนะ เพราะว่า วิตามินดี ถ้าไม่ไปโดนแดดเลย ให้คุณกินจากอาหารก็ได้ ในไหนที่มีเยอะบ้าง อย่างพวก แซลมอน เห็ด อ่ะ เปิดดูในนี้ก็ได้เนี่ย หนังสือที่หมอเฟิร์นเขียนเนี่ย ว่าจะคั่นไว้ให้ดูว่าเนี่ยหมอเฟิร์นทำเป็นตารางให้เลยว่าวิตามินดี ถ้าจะกินกินจากอาหารตัวไหนที่ได้เยอะๆบ้างเนี่ย มีปลาแซลมอน มีเห็ดหอม มีไข่แดงที่กินง่ายๆเนาะ น้ำมันตับปลาเนี่ยคุณก็เปิดดูก็ได้ หรือว่าฟังจากไลฟ์นี้แล้วไปหาอาหารที่มีวิตามินดีกินเสริมก็ได้ ถ้าคุณไม่ค่อยได้ออกแดดเนาะ หรือกินอาหารเสริมก็ได้เหมือนกัน ถ้า ไม่ได้กินอาหารเลย แดดก็ไม่ออก งั้นกินเป็นวิตามินดีเสริมอย่างนี้ได้ไหม ก็เลือกที่เป็นออร์แกนิกหน่อย ใครอยากดูตัวอย่างฉลากก็พิมพ์วิตามินดีก็ได้ ไม่ต้องกินตามหมอเฟิร์นก็ได้นะ กินยี่ห้อไหนก็ได้ แต่บอกว่า ความสำคัญของวิตามินดีเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย มันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยทำงานเป็นปกติ เพราะว่าถ้าเซลล์ทำงานผิดปกติเกิดการแบ่งตัวไปเรื่อย แบ่งอะไรก็ไม่รู้ก็เป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งนั่นแหละ และยังมีการศึกษา ที่เขาพบว่าถ้าร่างกายของเราขาดวิตามินดี ต่อเนื่องเรื้อรังเนี่ย จะไปเพิ่มความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด หรือเกิดภาวะหัวใจวายได้ อันนี้ก็เป็นวิจัยที่ confirm มาอีกทีว่าวิตามินดีเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วยังมีความจริงข้อหนึ่งที่ไม่บอกไม่ได้เลยเกี่ยวกับวิตามินดีนะ ใครก็ตามที่มีความดันสูง วิตามินดีสามารถช่วยรักษาความดันสูงได้ด้วยนะ อ่ะ คือประโยชน์เยอะมาก ใครอยากรู้ประโยชน์เจาะลึกคุณก็อ่านในเล่มนี้ที่หมอเฟิร์นเขียนก็ได้ มีวิตามิน ไม่ได้มีแค่วิตามินดี มีวิตามิน A ถึง Z ที่มันจำเป็นต่อร่างกาย แล้วก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายด้วย หรือไปค้นหา Google อ่านก็ได้ว่าวิตามินดีมันสำคัญต่อร่างกายแค่ไหน ดังนั้นหมอเฟิร์นเลยไม่อยากให้คุณกลัวแดด คุณสามารถไปตากแดดหรือไปเดินออกกำลังกายในช่วงเย็นช่วงเช้าก็ได้ แล้วช่วงที่แดดแรงๆก็งดไม่ออกอย่างนี้เนาะ ใครไม่สะดวกก็กินอาหารหรืออาหารเสริมได้หมด อ่ะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคหัวใจโรคร้ายต่างๆได้แล้วแค่นี้เอง ข้อนี้ง่ายสุดๆ ข้อที่สาม ข้อที่สามคือการมีนิสัยนั่งนานๆ <laughs> เพราะอะไรนิสัยเนี้ยอันตรายมากเลยนะ ดูเหมือนจะสบายเนาะ บางคนนั่งทำงานนานๆ ไม่เปลี่ยนไปไหนเลย ไม่เดิน น้ำก็ไม่กิน ไม่ไปเข้าห้องน้ำ ก็บางทีมันโฟกัสอยู่เข้าใจว่าโอเคนั่งนานๆ แต่คุณรู้ไหมว่าเขาพบว่าการที่คุณนั่งนานๆเนี่ยไปเพิ่มความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคหัวใจ มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะ มากๆ ดังนั้น ถ้า กลัวว่าฉันนั่งนานเกินไปแล้วไม่รู้ตัวจับเวลาเลย ทุกๆครึ่งชั่วโมง ทุกๆหนึ่งชั่วโมงคือคุณต้องลุกลุกไปขยับหรือขยับตัวยืดตัวบ้างแหละอ่ะถ้าคุณไม่อยากเป็นโรคหัวใจในอนาคตนะให้ขยับ กระฉับกระเฉงบ่อยๆหรือถ้าทั้งวันมันต้องนั่งจริงๆเนี่ย ให้ไปออกกำลังกาย ช่วงเลิกงานหรือว่าสัปดาห์ละ สามสี่ ครั้งก็ได้ และ ความไม่ได้แค่ไปเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจนะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเช่นกัน คุ้มไหมกับการนั่งนานๆสบายชั่วคราวแต่ว่าลำบากชั่วโคตรอย่างนี้เนาะไม่ใช่ <laughs> สบายชื่อเหมือนหนังสือเลย <laughs> สบายชั่วคราวแต่ว่าลำบากไปตลอดอย่างเงี้ยก็ไม่คุ้มนะเพราะว่าถ้าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีโอกาสที่ จะเป็นอัมพาตเป็นครึ่งซีกทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยคือลำบากตลอดชีวิตเลยนะคุณดังนั้นแค่เราขยับแค่เราออกกำลังกายก็ช่วยลดความเสี่ยงข้อนี้แล้วใครมีนิสัยนี้ให้เปลี่ยน ด่วนเลยเนาะค่อยๆลดละเลิกไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือแต่ถ้าคุณทำได้ก็ดีอ่าเอาอย่างนี้ และการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ลดความเสี่ยงแค่โรคนี้เท่านั้นยังช่วยให้คุณจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้นเพราะเวลาคนไปออกกำลังกายเนี่ยฮอร์โมนแห่งความสุขมันหลั่งมาได้บางคนที่เป็นซึมเศร้าเป็นโรคเกี่ยวกับไม่ หงุดหงิดบ่อยหรืออะไรเงี้ยพอได้ออกกำลังกายขึ้นมาจะรู้สึกดีขึ้นมาเลยหลังออกแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง จัดการกับความเครียดได้ดีอารมณ์ดีขึ้นเนาะใครใครที่ออกกำลังกายประจำเนี่ยจะไม่อยากเลิกออกเลยอ่ะถ้าคุณออกนะไหนใครออกกำลังกายประจำพิมพ์ พิมพ์ว่า พิมพ์เลขหนึ่งมาหน่อยให้ชื่นใจหน่อยเลยว่าคุณเนี่ยออกกำลังกายประจำอยู่แล้วอ่า หรือบางคนจะไม่ออกกำลังกายโดยตรงก็ได้นะอย่างหมอเฟิร์นก็ชอบไปทำสวนไงปลูกต้นไม้ทำนั่นทำนี่ก็ได้เหงื่อทำ เดินไปเดินเดินอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่กิจกรรมของคุณถ้าคุณไม่ค่อยมีกิจกรรมไม่ได้ชอบทำสวนไม่ได้ชอบอะไรทั้งหลายบางคนอาจจะเป็นแม่บ้านทำงานบ้านอย่างนี้ก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายเช่นกันนะเอาง่ายๆคืออย่าอยู่เฉยๆยิ่งอยู่เฉยๆโรคยิ่งเดินเข้ามาหายิ่งออกกำลังกายยิ่งหนีโรคอ่ะยิ่งหนีโรคได้ง่ายแค่นี้เอง ข้อสี่ ของว่าง หลายคนชอบมากของว่างเนี่ยที่มันเป็นขนมเป็นอะไรเงี้ยของว่างอันตรายมากคุณที่มันนอกเหนือจากมื้ออาหารคุณเนี่ยและยิ่งโดยเฉพาะมันเป็นช่วงกลางคืนที่คุณทำงานเสร็จเรียบร้อยละกลางคืนเนี่ยจะเข้านอนแล้วยังมีของว่างหน้าทีวีดูนั่นดูนี่กินของว่างแล้วถ้าเป็นของว่างที่มีน้ำตาลสูงๆมีแป้งเยอะๆคาร์โบไฮเดรตเยอะๆป๊อปคอร์น มันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะทำให้ ร่างกายของคุณเนี่ยเผาผลาญไขมันได้น้อยลงเพราะอะไรเพราะช่วงกลางคืนหรือช่วงเวลาที่คุณนอนหลับ มันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายดึงไขมันสะสมมาใช้เผาผลาญไขไขมันได้ดีที่สุดแล้วแต่ ต้องเป็นช่วง นอนหรือช่วงกลางคืนที่คุณอดอาหารก็คือไม่มีอาหารอยู่ในท้องแต่ถ้าคุณไปกินก่อนนอนร่างกายก็ต้องมาย่อยไม่ได้ดึงไขมันไปใช้ ไม่แปลกเลยที่ คุณจะมีพุงได้ง่ายมากๆถ้าคุณเป็นคนกินนั่นกินนี่ตอนดึกอะอ้วนขึ้นง่ายมากๆแทนที่ ร่างกายจะได้เผาผลาญไขมันได้ดีดึงไขมันมาใช้กลับต้องมาย่อยไขมันนี้ทำให้เผาผลาญไขมันได้น้อยลงแล้วยังไปกระทบ กับโกรทฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนที่ถ้าตอนเด็กก็ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตนะแต่พอเราอายุเยอะเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นฮอร์โมนหนึ่งที่ช่วยชะลอวัยของเราได้เหมือนกันช่วยในการเผาผลาญไขมันได้เหมือนกัน อ่ะ พอคุณเผาผลาญไขมันไม่ดีเนี่ย ความเสี่ยงก็จะตามมาทุกโรคไม่ใช่แค่โรคหัวใจ เพราะเวลาที่คุณมีพุงคุณน้ำหนักเกินคุณเป็นโรคอ้วน แค่มะเร็งก็เสี่ยงสิบสามชนิดละอะ แล้วโรคหัวใจโรคโอ้โหเยอะแยะมากมายดังนั้นของว่างเนี่ย ให้ลดละเลิกละกันยังไม่อยากห้ามไปซะทีเดียวเนาะค่อยๆดีขึ้นในทุกๆวันแล้วคุณก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ่นบ้างละตื่นมาแล้วสดชื่นสดใสบ้างละแล้วก็ ผลตรวจเลือดดีขึ้นบ้างละอ่ะคุณต้องลองทำกับตัวเองถ้ามาฟังหมอเฟิร์นแต่ว่าฟังแต่ไม่ทำก็ ก็เท่านั้นนะคุณอ่ะอย่างน้อยก็กดแชร์ให้เพื่อนก็ได้อ่ะถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนเนาะแต่หมอเฟิร์นเชื่อว่าคนที่มาฟังหมอเฟิร์นเนี่ย รักสุขภาพรักตัวเองทุกคนแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนถ้า รู้ว่ามันดีเนาะเพราะเราก็คนเหมือนเหมือนกันเนี่ยถึงมาเจอกันอ่าหมอเฟิร์นเชื่อแบบนี้ ข้อห้า ไหนฟังถึงตรงนี้แล้วใคร ใคร get พิมพ์ get มาหน่อยเลยขอเสียงนิดนึง <laughs> ไปข้อห้าละมีแค่เจ็ดนิสัยเท่านั้น ข้อห้าข้อนี้หลายคนตกมาตายนะ คิดว่าดื่มน้ำอ่ะดื่มเยอะๆสิดีข้อนี้หมอเฟิร์นเคยไลฟ์ไปแล้วเรื่องการดื่มน้ำเนาะก็ต้องเอามาบอกอีกเพราะว่ามันก็เกี่ยวที่ทำให้ หัวใจเราทำงานหนักไตเราทำงานหนักเหมือนกันก็คือ ดื่มน้ำเยอะๆ ดีนะ แต่ไม่ใช่ดื่มในครั้งเดียวพอกระหายรู้สึก เพิ่งนึกได้ลืมหิวลืมกินน้ำก็ดื่มแบบเป็นลิตรในหนึ่งครั้งลิตรสองลิตรอะไรเงี้ยคุณรู้ไหมว่าดื่มน้ำมากๆในคราวเดียวทั้งๆที่คุณ ไม่ได้เหงื่อออกเยอะไม่ได้ไปออกกำลังกายมาหนักๆอยู่ๆก็ดื่มนึกได้ก็ดื่มเยอะๆเงี้ย มันเสี่ยงที่จะเกิดภาวะไฮโปเนทรีเมียเนาะก็คือภาวะที่ โซเดียมในเลือดต่ำ เพราะว่าน้ำที่คุณดื่มเข้าไปเนี่ยมันไปเจือจาง เกลือแร่ในหลอดเลือดของคุณ ทำให้ ภาวะเนี้ยถ้าเป็นนิดหน่อยก็ ไม่อันตรายมากเท่าไหร่แต่ถ้า เป็นแบบนี้บ่อยๆแล้วมันรุนแรงเนี่ยทำให้อาจทำให้หัวใจวายเซลล์บวมสมองบวมหมดสติได้เลยนะ อันตรายมากดังนั้นถ้าคุณจะดื่มน้ำเยอะๆในคราวเดียวควรมีอิเล็กโทรไลต์หรือว่า แร่เกลือแร่เสริมเข้าไปด้วยอย่างนักกีฬาที่เขาเสียเหงื่อมากๆเขายังต้องดื่มเกลือแร่เลยแล้ว นับภาษาอะไรกับเราอะเนาะถ้าอยู่ๆเราไปดื่มน้ำเข้าไปทีละลิตรสองลิตรเงี้ย มันมันเสี่ยงมากๆดังนั้นต้องเอามาบอกคุณแล้วยังไปเสี่ยงให้ไตให้หัวใจทำงานหนักอีก แต่ถ้าคุณไม่อยากกินโซเดียม กำลังจำกัดเรื่องโซเดียมอยู่ก็ให้กินเป็นโพแทสเซียมเสริมก็ได้จากอาหารอย่างกล้วยอย่างพวกถั่วต่างๆก็มีโพแทสเซียมเยอะเพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยทำงานควบคู่กับโซเดียมอยู่ละก็จะลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ เกลือโซเดียมต่ำในร่างกายจากการที่คุณไปดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยดังนั้นจะดื่มน้ำให้จิบค่อยๆจิบจิบบ่อยๆระหว่างวันดื่มแบบชั่วโมงละหนึ่งแก้วอย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่ดื่มแบบเยอะขนาดนั้นเพราะว่าอะไรที่มากเกินไปก็ส่งผลเสียกับเราได้เหมือนกันดังนั้นต้องระวังให้ดีๆในเรื่องดื่มน้ำทีนี้ต้องย้ำเตือนเนาะ อ่านะขอดูคอมเมนต์หน่อยคุณจิ๊บบอกว่า ตอนนี้เต้นอยู่กลางแสงแดดสี่โมงแดดช่วงนี้อันตรายต่อผิวไหมคะคุณหมอตอบด้วยค่ะสี่โมงโอ้เต้นอยู่แล้วฟังหมอเฟิร์นด้วยเหรอ <laughs> สุดยอดมากๆสี่โมงจริงๆมันต้องดูพื้นที่ที่อยู่ด้วยเนาะถ้าเอาณหน้างานก็ได้ถ้ามันเป็นแดดที่ไม่ได้แรงก็ได้จริงๆสี่โมงอะได้เลยสี่โมงห้าโมงเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวได้นะ อ่ะยิงได้ ยู วี ไม่เข้มละ ได้เลยแล้วยิ่งเต้นอยู่ด้วยชื่นชมมากๆเลย <laughs> ออกกำลังกายฟังหมอเฟิร์นด้วย โอเคค่ะ แต่จริงหมอเฟิร์นชอบตอนเช้ามากเลยถ้าแดดอ่อนๆตอนเช้านี่ก็ได้วิตามินดีเต็มๆแต่ตอนเย็นก็ได้เหมือนกันอ่า คุณณัฐนิชาสวัสดีค่ะ อ่าเรามาถึงข้อห้าละข้อที่หก ข้อที่หกเรื่องนี้ ต้องพูดนะบางคนไม่เห็นถึงความสำคัญของการทำฟัน คนที่ละเลยสุขภาพช่องปากเนี่ย มีผลต่อหัวใจนะคุณ ถ้าคุณรู้ว่าถ้าคุณรู้งานวิจัย นี้คุณจะอยากไปทำฟันเลยทุกๆปีหรือว่าหกเดือนครั้งก็ได้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาพบว่าคราบพลักที่เหมือนเป็นหินปูนคราบสีเหลืองๆที่มันเกาะตามฟันของเราเนี่ย หรือจุลินทรีย์ตัวนั้นแหละแบคทีเรียที่มันเป็นทำให้เกิดคราบพลักขึ้นน่ะ มันคือตัวเดียวกันที่อยู่ในหลอดเลือดแดงของเรา คุณเห็นอะไรไหม ถ้าเราไม่ไปทำฟันไปขูดหินปูนบ่อยๆ ไอ้คราบพลักตัวเนี้ยวันดีคืนดี มันถูกดูดซึมเข้าสู่น้ำเหลืองเข้าสู่หลอดเลือดเราขึ้นมา มันก็จะไปเกาะสะสมสะสมกันแบบเนี้ย ที่หลอดเลือดทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ไปอยู่ที่สมองก็หลอดเลือดสมอง เห็นไหมว่ามันอันตรายนะคุณไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ การที่มี การที่ไม่ได้ไปขูดหินปูนประจำ แล้วก็มีคราบพลักที่ฟันเนาะ บางทีบางคนเป็นติดเชื้อเป็นเหงือกบวมหรือว่าอะไรเงี้ย มันทำให้บริเวณเหงือกมีแผล แล้วไอ้แบคทีเรียในปากเนี่ยก็เข้าไปในเลือดของคุณ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจจากการแค่ไม่ไปทำฟัน แค่เนี้ย อ่ะ เรื่องนี้เรื่องใกล้ตัวแต่ว่าต้องบอกเนาะ อ่ะ โอเค ข้อถัดไปข้อเจ็ดละ <laughs> วันนี้มาแบบสั้นๆง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ข้อเจ็ด ถ้า บุหรี่แน่นอน ถ้าคุณสูบอะเสี่ยงอยู่แล้ว ทุกโรคเลย โรคมะเร็ง โรคหัวใจ แต่ไอคนที่ไม่สูบ แต่ไปดมเนี่ยสิ บุหรี่มือสอง คุณรู้ไหมว่าไปเพิ่มการความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ดังนั้นถ้าคุณอยู่ใกล้คนรอบตัวรอบข้างสูบบุหรี่ให้คุณออกมาจากตรงนั้น ถ้าคุณรักตัวเองเนาะ ก็ให้ออกมาจากตรงนั้น หรือถ้า ไม่ต้องไปพูดถึงคนที่สูบนะ อันนี้พูดถึงคนที่ไม่สูบแต่ดังได้รับผลกระทบ คนใกล้ตัวสูบอะไรเงี้ย เพราะว่า เวลาที่คุณสูดควันบุหรี่เข้าไปเนี่ย ร่างกายได้รับออกซิเจนลดลง ก็เสี่ยงแหละที่จะเป็นโรคหัวใจ นี่ยังไม่รวมสารเคมีที่อยู่ในบุหรี่ที่มีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดอีกนะ ว่ามันส่งผลกับร่างกายไงบ้าง ซึ่งใน เจ็ดพัน ตัวเนี่ยก็มี เจ็ดสิบ ตัวที่จัดว่าเป็นสารก่อมะเร็งอีก อันตรายมากนะคุณ ดังนั้นให้หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ ถ้าอยู่ใกล้ก็หนีออกมาเนาะ อ่า ถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงที่เป็นโรคต่างๆ ต่อไป ดูคอมเมนต์นิดนึง ถ้าไม่มีคอมเมนต์เดี๋ยวแนะนำวิตามินเสริมสำหรับลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ถ้าให้หมอเฟิร์นแนะนำนะ อ่ะ ถ้าให้แนะนำอย่างที่บอกก็คือวิตามินดีเนาะว่ามันสำคัญยังไงต่อร่างกายเรา แล้วถ้าคุณขาดวิตามินดีเนี่ยก็เพิ่มโอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจ ไม่จริงๆไม่ใช่แค่โรคหัวใจ เพิ่มโอกาสที่จะเป็นหลายโรคมาก ไปจนถึงมะเร็งเลย การขาดวิตามินดีเนี่ย และในผู้สูงอายุเขายังพบ จากผลสำรวจนะ เขายังพบว่าผู้สูงอายุมีแนวโน้มที่จะขาดวิตามินดีสูงมากๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้าน บวกกับการที่ผิวหนังเนี่ย เสื่อมสภาพลง แล้วก็โดนแดดไปก็สังเคราะห์วิตามินดีได้น้อยลงเนาะ ดังนั้นวิตามินถ้าให้แนะนำก็จะตัวแรกก็คือวิตามินดี กินจากอาหาร ไม่ต้องเสริมนะ อาหารก่อน อย่างพวก อย่างที่หมอเฟิร์นบอกมีอะไรนะ ปลาแซลมอน เห็ด น้ำมันตับปลา สาหร่าย อะไรอย่างเงี้ย ก็มีวิตามินดีสูงละ หรือถ้าไม่ได้กินก็กินเป็นเสริมแบบนี้ก็ได้ เหมือนที่หมอเฟิร์นกินเป็นวิตามินดี ดีสาม ดีสาม สูตรมี เค สอง ด้วยก็จะดี มันจะช่วยเพิ่มการดูดซึม แล้วก็วิตามิน เค เนี่ยช่วยในเรื่องของ คราบพลักที่หมอเฟิร์นบอกว่ามันจะไปสะสมวิตามิน เค เนี่ยจะลดการสะสมได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะเนาะ เป็นออร์แกนิก ที่มาจาก เห็ดต่างๆ แล้วก็สาหร่ายต่างๆ ใครสนใจก็ดูฉลากก็พิมพ์วิตามินดีได้เลย อันนี้มี หกสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ถ้าใครซื้อ สอง ขวดก็ราคาพิเศษไปคุยกับน้องแอดมินเองเนาะ พิมพ์ว่าวิตามินดีก็ได้ถ้าใครสนใจ อันนี้คือตัวที่แนะนำว่าอยากให้เสริม ยิ่งคนที่อายุ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปเนี่ย ยิ่งต้อง ต้องเสริมเลยอะ เพราะว่า มีโอกาสที่จะขาดแล้วคุณก็จะเป็นโรคนั่นโรคนี่เยอะมากจากการแค่ขาดวิตามินดีตัวเดียว แค่นี้ และอีกตัวหนึ่งที่จะให้เสริมถ้าให้เสริมนะ คือแมกนีเซียม แมกนีเซียมเนี่ย มีผลช่วยในเรื่องหัวใจ แล้วก็เป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้เรารีแลกซ์แล้วก็นอนหลับสบายขึ้นหลับสนิทขึ้นเนาะ แล้วก็ใครเป็นปวดหัวไมเกรนแมกนีเซียมก็ช่วยได้ อาจจะยังไม่ต้องกินเสริมหรือกินเสริมก็ได้แมกนีเซียมมีในอาหารตัวนี้ถ้าถ้าคุณกินอาหารพวกนี้ อยู่แล้วประจำก็ไม่ต้องเสริม แต่ถ้าคุณไม่ค่อยได้กินเลยก็พิจารณาเสริมก็ได้ ถ้าแร่ธาตุตัวนี้ก็บำรุงหัวใจได้ดีเลย ลดโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจได้ อย่างพวกอะไรบ้างที่มีแมกนีเซียมก็ผัก ผักโขม ผักใบเขียวต่างๆ อะโวคาโด อัลมอนด์ถั่วต่างๆเนี่ย มีแร่ธาตุเยอะอยู่ละ งา ช็อกโกแลตที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะ แล้วก็ ถั่ว อ่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้ว เมล็ดฟักทอง อ่ะ คุณก็ดูภาพเอา ถ้าไม่ค่อยได้กินก็กินเสริมก็ได้ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ถ้ายี่ห้อที่หมอเฟิร์นกินเนาะ อันนี้ปิด เป็นตัวนี้ ทักมาถามที่แอดมินก็อันนี้เป็นแมกนีเซียมสี่ฟอร์มที่หมอเฟิร์นกินในบางวันบางมื้อที่เราทานอาหารไม่ถึงเนาะ กินตัวนี้แล้วก็นอนหลับดีแล้วก็ขับถ่ายดีด้วยอ่ะมันก็หลายอย่างแล้วแมกนีเซียมเนี่ยเป็นเอ็มตัวที่ส่งเสริมการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายกว่าสามร้อยชนิดก็คือเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นอย่างยิ่ง อีกตัวหนึ่งที่ ที่เสริมได้ก็คือโพแทสเซียมแต่โพแทสเซียมเนี่ย ก็มาจากอาหารการกินทั่วไปอยู่ละ อ่ามีตัวไหนบ้างถ้าคุณกินอาหารพวกนี้ก็ไม่เป็นไรก็กินจากอาหารจริงไปแต่ถ้าไม่ค่อยกินก็ กินเสริมได้อย่างที่บอกโพแทสเซียมมีตัวไหนบ้าง อ่าคุณก็ดูจากรูปมีอะโวคาโดกล้วยมันฝรั่งผักโขมถั่วต่างๆน้ำน้ำส้มน้ำส้มสดนะไม่ใช่น้ำส้มขวดที่พาสเจอร์ไรซ์มาเนาะเดี๋ยวไม่ได้วิตามินซีปลาก็มีแมกนีเซียมอ่าเอ้ยไม่ใช่แมกนีเซียมโพแทสเซียมก็หรือว่าจะกินเสริมก็เอาที่คุณสะดวกเลยแต่จริงๆให้เน้นพิจารณาที่อาหารก่อนแล้วถ้าอาหารไม่พอก็ไปอาหารเสริมแบบนี้ก็ได้ใครอยากดูฉลากก็พิมพ์ แมกนีเซียมใครอยากดูวิตามินดีที่หมอเฟิร์นกินก็พิมพ์วิตามินดีก็ได้เช่นกัน ไหนมีคำถามอีกไหมเอ่ย วันนี้ชุดน่ารักเนาะ <laughs> ชมตัวเองได้ คุณจิ๊บบอกว่าแดดก็ทำมาค่ะคุณหมอไม่เป็นอะไรอันตรายต่อผิวใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จริงๆถ้าให้ safe safe ก็แต่ว่าตอนช่วงฤดูเนี้ย ประมาณหกโมงก็มืดแล้วเนาะจริงสี่โมงสี่โมงห้าโมงเนี้ยได้ได้อยู่หมอเฟิร์นว่าได้นะ อืม ยู วี มันอ่อนลงละ โอเคแต่ถ้า วันไหนไม่ไม่อยากออกหรือกังวลเรื่อง ยู วี เรื่องแสงแดดจริงๆอ่ะก็กินจากวิตามินดีจากอาหารก็ได้แล้วก็เสริมก็ได้อย่างบางวันหมอเฟิร์นไม่ได้ไปทำสวนไม่ได้หรือว่าบางวันไม่มีแดดก็กินเสริมแบบนี้เหมือนกันก็ไม่ว่ากันเนาะกินยี่ห้อไหนก็ได้ โอเค วันนี้คนคุยด้วยเยอะจังเลยขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็อ่ะอ่ะน้องแอดมินบอกว่าหนังสือใกล้จะหมดแล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่สั่งจองมาน่ารักมากๆเลยเนี่ย รอ สิ้นเดือนเนี้ยน่าจะได้จัดส่งละยี่สิบขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าสำนักพิมพ์แจ้งมาว่าจะพิมพ์เสร็จประมาณวันที่ยี่สิบเนาะก็มีคนสั่งจองเต็มเลยก็ก็ฝากแจ้งมาว่าคนที่ไม่ทันยังทันเพราะว่าตอนเนี้ยก็อัปเดตไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนั่นแหละถ้าถ้าหนังสือหมดแล้วหมอเฟิร์นก็จะไม่มาพูดละ <laughs> เนี่ยแหละใกล้จะหมดแล้วคนที่มาฟังไลฟ์ยังได้ราคาพิเศษนะคะปกติเล่มนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟังไลฟ์ยังได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทอยู่เนาะอ่า แต่หลังจากวันที่ยี่สิบก็ไม่มี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม แล้วนะคะอันนี้ก็ คอนเซปต์ก็อ่านหน้าไหน อยากรู้เรื่องไหนก็อ่านหน้านั้นไม่จำเป็นต้องอ่านทุกหน้าเนาะ โอเค วันนี้ก็ใครสนใจหนังสือก็พิมพ์ว่าหนังสือได้เลย แล้วก็มีคำถามไหม ถ้าไม่มีเราก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดๆ แล้วก็ย้อนหลังหมอเฟิร์นเห็นทุกคอมเมนต์เลย น่ารักมากๆที่มาคุยกันเนาะ หรือว่ามาคุยย้อนหลังหมอเฟิร์นก็เห็นเหมือนกัน อยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนแบบไหน มีปัญหาเรื่อง อะไรอยู่ก็คอมเมนต์ไว้ได้ ถ้าน่าสนใจหมอเฟิร์นก็จะเอาข้อมูลงานวิจัยที่น่าสนใจอาหารที่ช่วยได้มาไลฟ์บอกแบบเนี้ยหลายๆคนจะได้เป็นประโยชน์กับคนเยอะๆเนาะ ก็วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณสุขภาพดี มีหัวใจที่แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน แล้วก็หน้าเด็กลงเด็กลงไปด้วยกัน รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ